สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องเจียร์ไฟฟ้านะครับ ขนาด สี่ นิ้ว ยี่ห้อ Total นะครับ รุ่น ที จี หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์แปด นะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องเจียร์ขนาด สี่ นิ้วนะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีมือจับนะครับ หนึ่ง อันนะครับ ตัวถอดใบ กาดบังใบ ใบคู่มือการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกำลังเครื่องกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับกำลังเครื่องนะครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบ วัตต์นะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาทีนะครับ ใส่ใบได้ขนาด หนึ่งร้อย มิลนะครับ หรือว่า สี่ นิ้วนั่นเอง แกนจับนะครับ แกนน็อตนะครับ เป็นขนาด M สิบ นะครับ สิบ มิลเครื่องตัวนี้นะครับมีกำลังแรงนะครับ เขาเลยต้องแถมตัวมือจับตรงนี้มาด้วยนะครับ เพื่อกันสะบัดนะครับ อืม อ่า เดี๋ยวเรามาเสียบฟังเสียงของเครื่องกันนะครับโอเค สวิตช์ตัวนี้นะครับจะอยู่ด้านท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับลืมบอกไปตอนแรก นี่ครับสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ ลูกศรนะครับ ศูนย์ปิด หนึ่งเปิดนะครับ นี่ครับ ศูนย์ปิด หนึ่งเปิดนะครับ จำไว้แค่นี้เอง สวิตช์ on off โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ